นี่คือของขวัญต้อนรับสำหรับท่าน ท่านผู้นำ ชุดของผู้นำ ยินดีด้วย คุณได้รับอุปกรณ์ ชุดของผู้นำ คุณสมบัติป้องกัน 5 คุณสมบัติพิเศษ สามารถสร้างชีวิตได้ เฮ้อเสื้อผ้า รางวัลที่เธอพูดถึง มันเป็นเรื่องจริงสินะ เมื่อกี้ที่คุยกับฉัน คือเธอใช่ไหม นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ดีใจจริงๆ ที่เราอดทนรอการมาถึงของท่าน ท่านผู้นำ ข้าชื่อลิเลียน เป็นเอลฟ์แห่งเผ่าพันธุ์ซีเม ขออนุญาตให้ข้าเล่าอย่างช้าๆ เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มต้นเมื่อ 500 ปีก่อน 500 ปีก่อน จักรพรรดิโม่หลงได้นำกองทัพอสูรกวาดล้างทวีปอาซูลู เหล่านักรบที่มีพลังพิเศษในการต่อกรกับอสูรถูกเรียกว่าวีรบุรุษ พวกเขารวมพลังกันเพื่อต่อสู้กับจักรพรรดิโม่หลงและกองทัพอสูรของเขา แต่ความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องทำให้เหล่าวีรบุรุษใกล้สูญสิ้น หากปล่อยไว้แบบนี้ กองทัพทั้งหมดจะถูกกวาดล้าง เพื่อรักษาความหวังสุดท้าย เผ่าเอลซีเมจึงยอมสละชีวิตเพื่อไล่เวทมนต์อาร์ค พวกเขาผนึกเหล่าวีรบุรุษที่ใกล้ดับสิ้น พร้อมทั้งทรัพยากรมากมาย ลงในคริสตัลโนอาห์ คริสตัลโนอาห์จึงถูกซ่อนและค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นต้นไม้โนอาห์ เหล่าวีรบุรุษรอคอยผู้นำที่จะมาทำพันธสัญญา และท่านก็คือคนที่พวกเรารอคอยให้มาทำสัญญานั้น โปรดนำเหล่าวีรบุรุษไปต่อสู้กับจักรพรรดิโม่หลง และทวงคืนทวีปอาซูลูจากเงื้อมือของอสูรด้วยเถิด แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ นี่มันไม่ใช่เกมนะ ฉันอาจตายได้ทุกเมื่อ จากบันทึกของเผ่าเราจักรพรรดิโม่หลง ครอบครองคริสตัลโม่หลง ที่สามารถทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ และมีเพียงสายเลือดของเผ่าเราเท่านั้น ที่สามารถถอดรหัสมันได้ หมายความว่าคุณสามารถทำให้ทุกคำปรารถนาเป็นจริงได้ คุณเองก็คงมีสิ่งที่อยากได้มากที่สุดใช่ไหมล่ะ นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอ ดูท่าฉันคงต้องเชื่อเธอไปก่อน แล้วหาทางเอาตัวรอดในโลกนี้ให้ได้ ฉันควรทำยังไงต่อ ฉันสามารถเชื่อมต่อไปยังโลกของคุณได้ คุณจะทำพันธสัญญาและถ่ายจิตสำนึกเข้าไปในร่างที่หลับไหลของเหล่าวีรบุรุษ แบบนั้นเราก็จะสามารถชุบชีวิตเหล่าวีรบุรุษได้ ผู้คนที่เข้าสู่โลกต่างมิติ 2 งั้นแสดงว่าฉันแค่ต้องส่งให้กับคนที่ไว้ใจได้สินะ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้ทำภารกิจสำเร็จ ได้รับ 50 แต้มพลังงานอาร์ค ท่านผู้นำ ตอนนี้พลังงานอาร์คเพียงพอสำหรับการแลกไอเทมระดับสูงแล้ว กรุณาก้าวเข้าสู่วงเวทเพื่อรับรางวัล แบบนี้เหรอ ยินดีด้วย คุณได้รับดาบเหล็กยักษ์ขึ้นสนิม 1 แผนที่เวทมนต์ 1 ขนมปัง 2 ยินดีด้วย คุณได้รับอุปกรณ์ ดาบเหล็กขึ้นสนิม คุณสมบัติ พลังโจมตีบวก10 คุณสมบัติพิเศษไม่มี ถึงมันจะดูอ่อนแอไปหน่อย แต่ยังไงฉันก็มีอาวุธไว้ต่อสู้กับพวก monster ข้างนอกแล้ว ยินดีด้วยท่านผู้นำ ความสามารถของท่านเพิ่มขึ้นแล้ว ภารกิจใหม่ของอาร์ค โปรดรวบรวมไม้จำนวน 1,000 ท่อน ภารกิจโนอา เก็บไม้ 1,000 ท่อน รางวัลภารกิจ 100 แต้มพลังงานอาร์ค นะ 1,000 ท่อนเหรอ หืม ทำไมถึงมี monster 2 ตัวอยู่ตรงนั้นล่ะ เมื่อพันธสัญญาโนอาห์สำเร็จ ต้นไม้โนอาห์จะสร้างเกราะป้องกันชั่วคราว เพื่อป้องกันการบุกของ monster แต่กำแพงนี้จะหายไปใน1 เดือน คุณสามารถตรวจสอบขอบเขตของวงเวทป้องกันได้จากแผนที่เวทมนต์ งั้นฉันก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนโจมตีตอนออกไปเก็บไม้แล้วสิ เฮ้อ ตรงขอบวงเหมือนจะมีหมู่บ้านอยู่ พรุ่งนี้ลองไปดูหน่อยดีกว่า เผื่อจะแลกเครื่องมืออะไรได้บ้าง ว่าแต่ขนมปังที่ถูกผนึกไว้นานขนาดนี้ มันกินได้จริงๆหรอ เพราะว่าภายในคริสตัลโนอาห์เวลาจะถูกหยุดนิ่ง ทุกสิ่งจึงคงสภาพเดิมเหมือนตอนที่ถูกผนึกไว้ ช่างเป็นพลังที่น่าทึ่งจริงๆ แต่นี่ก็เป็นอีกปัญหาเหมือนกัน ฉันต้องหาที่มาของอาหารให้ได้ ไม่งั้นคงอดตาย ก่อนจะถูก monster กินซะอีก จะว่าไปแล้วอาเรียน เธอจะส่งคนพวกนั้นมาที่โลกนี้ยังไงกันแน่ มันไม่ใช่การส่งตรง แต่ใช้เวทมนต์เป็นสื่อกลาง เราแค่ถ่ายจิตสำนึกของมนุษย์ฝั่งนั้น มายังร่างกายของเหล่าวีรบุรุษ ทำให้พวกเขาสามารถควบคุมร่างกายนั้นได้ ตกลงแล้วสิ่งที่เรียกว่าสื่อเวทนี่ มันคืออะไรกันแน่ ตอนนี้มันน่าจะใกล้ถึงแล้วสินะ ของมาส่งแล้วครับ ช่วยเซ็นรับหน่อย ของที่ว่าในข้อความมันถูกส่งมาจริงๆด้วยสิ งั้นใส่มันดูหน่อยแล้วกัน ถึงจะฟังดูงี่เง่าก็เถอะ แต่ลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหาย ของที่มีค่าชิ้นเดียวที่เก็บได้จากซากปรักหักพังก็มีแค่นี้สินะ ต้องยอมรับเลยว่าความสามารถนี้สะดวกสบายไม่เบาเลย ลองเอาไปแลกอาหารกับเครื่องมือที่หมู่บ้านใกล้ๆดูก็แล้วกัน ช่วยด้วย ได้โปรด ใครก็ได้ ช่วยฉันที